เฮ้ยนั่นไงคนเราจะต้อง ไปปล้นมันมาเยี่ยปล้
เจ็บตัวทรมานเหลือเกิน
นว้า เจอเงินมันแล้วเก็บเงินมันมา ได้เงินมันมาแล้ว nice ไปดีกว่าว้าว เอ้ยต้อง คอย ไม่ให้คนที่โดนจับมาเนี่ยหนีไปได้
ไอ้สัตว์หนูตันไม่ถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ย
ร้อง
ฉันควรทำยังไงดีเนี่ยให้ฉันเอาหลุดออกไปจากที่นี่เอ้ยนี่มันปืนนี่หว่า รออะไรอ่ะหยิบดิ หยิบ สิ หยิบ ยิงเลย เอามันไม่มีกระสุน
พี่ไปอาบน้ำขอบกอบอีกกันนะ
ไอ้ดีนะฉันพกกระสุนมาในตัวเนี่ย เฮ้ย เสียงใครยิงเสียงปืน เฮ้ยนี่แก ก็ไม่ฮะ นี่ไงโอ้ย เฮ้ยเห็นฉันใส่ ไอชุดเมียแล้ว เอาจะ ไอคิดว่าฉัน อ่อนแอนี่ของที่อยู่ในกระเป๋าฉันเห็นมันไหมเนี่ยเห็นไหมของที่อยู่ในกระเป๋าฉันอะเห็นไหมเห็นไหม เย้เฮ้ยเย้โอ้ย เย้ บ้า เอากระสุนหมดอีก เฮ้ย แอปเปิ้ลต่อมือให้หน่อยดิ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เพื่อน
เนี่ย
เราไปทำอะไรกัน มันต่อดีอ่ะฮะ ไม่รู้อ่ะ ไอ้คนนี่ เอ้ยทำไมปืนมันไม่ยิง แกะ เออลืมไปกระสุนมันหมดแล้วเนี่ยว่ะเติมกระสุน โอเคไป ออกได้แล้ว รอดด้วยเอาตีเร็วเย้
วันนี้อยู่กับในเกมซูเปอร์แซค
เฮ้ยเพื่อนทำไมนายเงียบจังอะ เพื่อนทำไมนายเงียบจังอะ เพื่อน เพื่อนทำไมนายเงียบจังอะ
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
นี่ยิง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 เล่นยิงเล่นยิงเล่นยิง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  ยิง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 เล่น เฮ้ยเพื่อนนายจะต่อไหมเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป
ภูผาในเรียนโรงเรียนอะไร คนที่ชื่อภูผาเรียนโรงเรียนอะไร
อืม